สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel สมุนไพรใกล้บ้านวันนี้มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้พาเข้าป่าครับแต่มาพบกับสมุนไพรชนิดหนึ่งครับที่เห็นอยู่หน้าจอนี้นะครับตรงนี้ที่เห็นนี้จะเป็นส่วนของเขาเรียกว่าใบประดับนะฮะซึ่งมีลักษณะคล้ายๆเกล็ดนะครับแล้วก็นี่คือลำต้นครับเราดูเดินตามลำต้นเข้ามามาจนถึงเง่านะครับนี่โคนต้นครับต้นนี้น่าจะต้นเก่าพอสมควรเรียกว่าต้นแก่พอสมควรนะครับดูลักษณะที่รากเลื้อยดูโคนเนี่ยออกไปจะมีลักษณะเป็นไม้กอครับไม้กอขนาดก็ยาวจะสักเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะฮะแล้วก็เป็นคล้ายๆไม้เถานะฮะแต่ว่าก็ไม่เชิงเถาเพราะอยู่โดดๆนะครับที่เห็นนี้ก็คือใบนะฮะต้นนี้น่าจะออกนานแล้วเพราะว่าสีจะออกเหลืองๆแล้วครับทั้งใบประดับทั้งใบจริงใบแท้นะครับนะนี่ใบใหญ่ลักษณะใบเราก็จะเห็นเป็นระยะระยะแต่ว่าตอนนี้เห็นใบประดับที่เป็นใบของที่คล้ายๆเกล็ดปลาช่อนนะฮะคล้ายๆเกล็ดปลาช่อนนะเพราะว่าเป็นพืชที่จริงๆแล้วเขาอยู่ประมาณหัวไร่ปลายนานะครับหรือว่าในป่าละเมาะนะครับลักษณะลำต้นลักษณะเง่าจะเห็นว่าเป็นกอใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับต้นนี้นะเอาละครับเรามาดู ลักษณะของสรรพคุณทางยานะครับต้นเกล็ดปลาช่อนนี่เปลือกของต้นนะฮะที่เห็นนะครับใช้ต้มน้ำดื่มเนี่ยรักษาโรคตาได้นะครับนะดื่มเป็นยารักษาโรคตานะครับใครตา ไม่ดีนะครับตาอักเสบตาแฉะตาต้อตาอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้ต้นของเกล็ดปลาช่อนเนี่ยไปต้มกินได้นะครับรากมีรสจืดแล้วก็จืดเฝื่อนๆนิดนึงนะครับก็ใช้ต้มกับน้ำเหมือนกันนะครับรักษา อาการของผู้ป่วยทางจิตนะครับก็คือเวลาป่วยมีอาการเพ้อมีอาการหลงลืมๆนะครับกล้ามเนื้อสั่นกระตุกเป็นที่ๆเป็นระยะระยะนะครับหรือแม้กระทั่งอาการชักในเด็กเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะฮะเด็กทารกนะนะอันนี้ให้จิบน้ำนะครับก็ตามขนาดนะฮะของของอายุนะครับแก้ปวดฟันก็ได้นะครับแก้ เลือดจับตัวเป็นลิ่มเนี่ยตรงนี้ก็ใช้ เกล็ดปลาช่อนได้แต่ว่าใช้ตรงที่เป็นรากนะครับรากของเขานะครับนอกจากนั้นนะครับใบของเกล็ดปลาช่อนนะฮะก็หมายถึงใบแท้ของเขานะครับซึ่งมีใบใหญ่พอสมควรเนี่ยครับมีรสจืดครับใช้ต้ม ดื่มน้ำเป็นยาขับปัสสาวะแก้ปัสสาวะพิการนะครับแล้วก็ยังแก้ไข้จับสั่นได้ด้วยนะนอกจากนั้นดอกครับดอกเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นตามซอกของใบ ใบประดับนะฮะใบประดับที่มี กลมๆคล้ายเกล็ดปลาช่อนนั่นแหละนะครับดอกเขาจะเกิดขึ้นตรงนั้นนะครับดอกเขาใช้เป็นยาแก้อาเจียนได้นะครับเปลือกลำต้นนะครับใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ท้องร่วงรากของเขาเนี่ยก็ใช้แก้ปวดท้องได้นะครับเปลือกต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการตกเลือดได้ด้วยนะครับแต่ถ้าใช้ในปริมาณมากมันก็จะกลายเป็นพิษนะฮะก็อย่าใช้ปริมาณมากนะใช้ปริมาณให้เหมาะพอเหมาะสมค่อนข้างน้อยนะฮะจึงจะดีนะครับตำรับยาพื้นบ้านทางภาคอีสานเนี่ยจะใช้รากของเกล็ดปลาช่อนเนี่ยนำมาต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้โรคตับพิการนะครับ บรรเทาอาการตับทำงานผิดปกติส่วนตำรายาไทยนั้นก็สามารถใช้ เป็นยาแก้ตับพิการได้ใช้ได้ทั้งรากทั้งต้นของต้นเกล็ดปลาช่อนนี้เลยนะครับทั้งต้นใช้ปรุงเป็นยาขับพยาธิใบไม้ในตับได้นะครับจะมีสรรพคุณช่วยตับเยอะอยู่พอสมควรนะครับ รากหรือเปลือกของต้นเนี่ยใช้ตำพอกแก้ปวดแก้บวมได้นะครับรากใช้ต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้ปวดข้อปวดหลังได้นะครับรากของเกล็ดปลาช่อนนะเมื่อกี้ที่ที่เห็นเง่าใหญ่ๆเนี่ยมีรากใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็สามารถตัดรากเข้าไปได้นะครับ รากใช้ผสมกับเขาเรียกว่ารากของกาสามปีกใหญ่นะฮะแล้วก็รากกระดูกอึ่งรากโมกมันราก หางหมาจอกนะครับใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้คุณไสยซึ่งที่เป็นโรคนี้นะครับก็คือจะมีลักษณะอาการผอมแห้งใจสั่นบางเวลาแล้วก็มีเพ้อคลั่งร้องไห้เนี่ยคุณไสยเนี่ยนะครับพวกต้องคุณไสยอะไรทั้งหลายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกล็ดปลาช่อนก็จะช่วยในโรคเขาเรียกว่าเป็นโรคสามัญประจำหมู่บ้านนะโรคพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอามาต้มกินได้ส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็มีใบมีเปลือกนะครับของลำต้นแล้วก็มีรากนะครับอย่างต้นหางปลาช่อนที่เห็นนี้โดยต้นเขานะฮะถ้าสีเขียวจริงๆก็จะสวยนะครับ ถ้ามีฝักนะฮะฝักของเขาก็จะออกไปทางคล้ายๆฝัก มะขามเทศนะฮะมะขามเทศที่อ่อนๆนะฮะออกมา จากหลังจากดอกออกมาจากซอกใบนะครับใบเขาจะมีสองลักษณะใบก็คือใบหลักนะครับแล้วก็ใบ ใบหลักเนี่ยจะออกเป็นคล้ายๆเหมือนใบไม้เนี่ยนะครับแต่ว่าใบประดับเขาเรียกใบประดับเนี่ยออกเป็นเกล็ดคล้ายๆเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับเหมือนเกล็ดปลาช่อนนะครับในสมัยโบราณพ่อแม่เราจะใช้เกล็ดปลาช่อนในการทำพิธีเอาข้าวข้าวยุ้งข้าวฉางนะครับก็ถือว่าเป็นไม้มงคลด้วยนะเกล็ดปลาช่อนเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวเขานี่จะออกเกล็ดออกลายสวยทีเดียวครับแต่ว่าต้นนี้ที่เราเจอเนี่ยก็อยู่ในช่วงปลายแล้วครับเพราะว่าอยู่ในช่วงปลายฤดู หนาวจะเข้าฤดูแล้งแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เตรียมที่จะทิ้งใบแล้วนะครับแหมวันนี้โชคดีเหลือเกินครับมาเห็นนะฮะเอาละครับใครเห็นใครพบใครเจอก็ถือว่าเห็นสมุนไพรเอาไปใช้ได้นะครับการใช้สมุนไพรก็ต้องหาความรู้แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจก็ต้องถามท่านผู้รู้นะครับอาจารย์เช้า Channel วันนี้ก็ขอลาเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดรูปกระดิ่งด้วยครับกดติดตามกันแผ่ วิทยาความรู้เรื่องสมุนไพรไปกันเยอะๆครับได้บุญได้กุศลด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเกล็ดปลาช่อนวันนี้อาจารย์เช้า Channel ลาไปก่อนสวัสดีครับ